ตายแล้ว
ไปแล้วใช่ไหม
อืม อย่างเหี้ยคุณ damage นะ
Manipulator เลย
โคตรแรงอะมันรวดเดียวแบบรวดไปเลยอะคุณ
แต่ตอนนี้ก็ขี่ธรรมดาแบบไม่โดนคน
อืม
พุ่งไกลอยู่นะ
ไกลแต่ตรงเนี้ยไปนู่น เนี่ย
แต่ตอนใช้อาคีมัน cooldown เรื่อยๆนะเออแล้วถ้า parry อะ parry จะหยุดเลยไหม นะสามสองหนึ่ง
อ่า
โอ้
parry เราติด
โอเค ไม่โกงแล้ว
ต่อต่อต่อปกติที่อันนั้นผม parry ตั้งแต่แรกอะ อ่าโอเคชัดเจน แปดเจ็ด จากร้อย
สิบสามเปอร์เซ็นต์
อืม
แรงกว่าคีย์คุณอีกคีย์ของไอเอ้ยไม่แรง ใช่แรงกว่าคีย์คุณหนึ่งเปอร์เซ็นต์
<laughs> Uppercut หายไปห้าเปอร์เซ็นต์ คุณใช้คีย์ไปอีกก็ เอ่อ นั่นแหละ เหลือแปดสอง
แปดสอง เอาแม่งเท่าเดิมเลยเฮียเป็นขาวกูอยู่ไหน
คุณคุณอยากรู้อ่ะ
ว่า
เท่าไหร่
แปดหก จากแปดแปด
แปดหก ผมนับเลนมาเป็น
สิบสี่